นี่นะ ขอบใจก่อนนบดู
ขอบใจ
เขาเฮียนปอยังอันนี้
ปสอง
ปสองว่ะเอาให้ลูกให้อันนี้
ปะ
<laughs> แขวว่องใช่บ้างยิงแขวดู ยิงแขวดู แขวว่องเอ้ย เออ <laughs> เอาลูกอ่ะ ไอ้ดู
ใจ
เออ <laughs> นี่น้อยนี่เอานี่ อย่างบ่
ใจ ใจอ่ะ
<laughs> อันนี้มาพี่มามาเอาหน่อยพี่มา
ก็อันนั้นเยอะ
เออ ผู้นี้ได้แล้วบ่มาเอามามามาพี่มาได้แล้วบ่ผู้นี้ได้แล้ว โอ้แค้นกุดแต่เข้าตะกี้ผมบ่เฒ่า
โอ้สมัยสงครามโอ้
อืม ไม่เฒ่านี่เป็นยังแค้นเจ้านี่
นี่ก็ฮัก
แค้นหัก
โดย
ถึกยังไม่เฒ่าแค้นคือหัก
ไปเฮ็ดงาน
เป็นงานกระพุ้ยทับ
เออไปเฮ็ดงานน้ำน้ำโรงงานบ่
จีน
โรงงานจีน
โดย
เออหักเลยบ่แค้นเจ้านะ
ฮักเลย
โอ้โดนแล้วบ่มันหักนี่หรือว่าหักก็หักนี่
เดือน ห้าฮักนี้บ่ได้เดือนไหนเดือนนี้แล้ว
ได้เดือนหนึ่งแล้ว
เออ เดือนหนึ่งแล้ว
โดย
อืม พี่พี่น้องบ่พี่น้องกันบ่กับพ่อเฒ่านี่
บ่ ติดเฮือนติดกัน
แม่นแหละติดกันเฮือน
เงินติดกันเนาะ
โดย
ป้าอากาศหนาวเด้พี่น้องเอ้ย
บ่ได้เฮ็ดงานก็บ่มีข้าวกินลูกเอ้ยข้าวกินก็ไม่ได้
หนาวแล้ว มันไกลกับอาราบาวนี่
อืม
ไกลกับเวียดนี่
เขาจ้างเดือนเท่าไดแม่เฒ่าไปเฮ็ดงานอยู่พุ่น
เฮ็ดงานนั่น
อ่า
แปดสิบ
มื้อหนึ่งแปดสิบ
โดย
บัดคือสมมุติว่าแขนแม่เฒ่าหักนี่นี่เพิ่นเพิ่นจ่ายให้บ่
บ่
แขนหักก็บ่ได้จ่ายให้เลย
บ่
เขาเข้าห้องหมอให้
เออ อย่าว่าแขนหักจ่ายค่ายาแล้วก็ให้ค่า รักษาตัวอีกบ่ให้บ่
จีนบ่ให้เลย
บ่ เขาบ่ให้
เขาบ่ให้
โดย
เขาให้แต่แปดสิบพันต่อมื้อหนึ่งแล้วก็ยา
โดย
โอ้ยตายแล้วพี่น้องเอ้ย
ให้
อืม
กินหรือตวนชาตินี่เพิ่นไปเฮ็ดงาน
นี่ก็แล้วโอ้ยลูกโอ้ยตายโอ้ยบ่มีข้าวกินนี่
ลูก
บ่มีข้าวกิน
เออบ่มีข้าวกินโอ้ยแขนหักนี่บ่ได้ไปเฮ็ดงาน
ตายแล้ว เลยจะให้เวียก
บ่ได้ไปเฮ็ดงานซ้ำ
โดย
อืม
ผัวมัน เรียวผัวไปบุกุมนะ
พวกกระเฒ่า
จะแม่เฒ่ามีผัวมีลูกอยู่บ่
ผัวเฮาเฒ่าแล้ว
ผัวเฒ่าแล้ว
โดย
เจ้าได้ลูกจักคนแม่เฒ่า
ลูกเฮา ก็สี่คน
ได้ลูกสี่คน
โดยเขา
ใหญ่ใหญ่เบิดแล้วบ่
เขาอยู่หากหมดแล้วลูกเอ้ยเขา
เขาได้ลูกหลานแล้ว
เออได้ลูกหลานเขาบ่ได้บอกได้แม่หักแขนนี่ก็เขาบ่ได้บอกเขาอยู่ห่าง
เขาอยู่ตากันนะเขาลงตา
โอ้เขาไปอยู่แบบแบบว่าแยกอยู่ต่างหากบ่แม่เฒ่า
โดย
โอ้ แล้วเขาก็เลยบ่ได้วนนำแม่เฒ่าเลย
บ่
มันมันลูกเขาอัน
ถามคือนี้ เขาบ่ได้พูดนำเฮา
นี่พี่น้องเอ้ยบางคนก็
อืมบ่มีข้าวกินเลย
ผู้เฒ่าเนาะ ได้ลูกได้เต้าก็บ่ได้วนนำพ่อนำแม่คือกัน
อืม
ข้อยเองก็บ่ค่อยมีเวลาลงไปจอบพ่อเลยทุกคนเลย
เฮ้ แต่ก็มาวน
ถ้าเงินออกก่อน
ทำ
ลูกผู้หนึ่ง
ได้เงินก่อน
โอ้
มันก็แขนหัก
แก เออ ที่ที่อันที่ยิ่ง
ผู้หญิงหรือผู้ชายแขนหักนะ
ทำ เออ
ผู้ชาย มันก็พิการ
เป็นหยังคือแขนหัก
หักนั่นโอ้ยหักแต่โดนแล้วพยาธิเฮ็ดนั่น พยาธิเฮ็ดแล้ว
เออ
แต่นั่นโอ้ยโดนแล้วมันหัก
แต่น้อยนะ
อืม
แต่ยังน้อย
แต่ยังน้อยๆพู
โป๊ะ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 
โดย
อืม
โป๊ะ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 
พ่อเฒ่านี่ก็แขนแขนกุดถูกระเบิด
โป๊ะ
ถูกแต่น้อยพุ่นบ่พ่อเฒ่า
ฮะ
เจ้าถูกระเบิดน่ะแต่น้อยๆพุ่นบ่
เออแต่อายุสิบปีเขาเลย
แต่อายุสิบปีผู้ถูกระเบิด ไปเล่นบ่เล่นมักระเบิดนี่บ่
บอกแม่เชียร์ยา
เสียหญ้า เสียหญ้าอะไรถูกระเบิด
เชียร์ยาให้บ่ได้คุบ
เอ
แตกเลยบ่ได้ทำนี้
อ น้อยๆนึง
เชื่อหญ้ากับมันชับหญ้าคือว่าชับ
ถูก
ไปไปเอากู
ระเบิด
เสียมชับหญ้าเลยถูกระเบิดแล้วมันแตกเลย
โดย
โอ
เอ้ อเขาเหยียบยังมันกดได้แฟน
เออตีนเนี่ยบ่ได้กุดบ่เจ้านะ
บ่แล้ว
กุดกุดแต่แขนเนาะ
ว่าบ้าติ
โอ้พี่น้องเอ้ย อากาศหนาวๆนะนี่มึงพากันหนาวนะโอ้ผู้นายแฮงบ่ใส่เสื้อเลย
มันอยู่ครับ
<laughs> ผู้นายเก่งเลยบ่ใส่เสื้อเลย
ไป
ผู้น้อยๆและบ่ใส่เสื้อเลย
นี่
อืม
หมอนี่ได้ยังเนี่ยมันบ่เอามาเบิ่งพี่น้องเบิ่งดิ
มันมันนะอันนั้นได้ไปเชอกับ
มัน
ฮะ
เชอกับ
ใช้ใช้กับหนูบ่เอาเบิ่งดู
โดย
ป้าเป็นยังไง
เอามาเบิ่งดูครับ
นายอันนี้นะครับเออ
เด้อ
<laughs>
พวก กันพวก
เออ
เออย่านช่ำพี่น้องเอ้ย
อืม
มันยาก
<laughs> อยู่ในบ้านนี่ถือว่าเป็นเขตหมู่บ้านกำลังพัฒนาแถวนี้พี่น้องเอ้ย นี่แหละ หมู่บ้าน มีแต่ผู้เฒ่าผู้แก่แต่ว่าผู้หนุ่มก็ไปเฮ็ดเวียกเบิดเนาะ
โดย
เขาไปทำงาน
โอ้ไปมาแล้วไปให้งานเขานี้
อืม
นี่ให้งานในโรงงาน
เสียวเสือให้แม่เฒ่านี่ก็พี่น้องเอ้ยเสือให้แม่เฒ่ากับพ่อเฒ่านี่ยามหนาว พอเขาเจ้าได้ใส่ อุ่นๆในจักบาทหนึ่ง
เฮ็ดงานก็บ่ได้เดี๋ยวนี้ลูกโอ้ยจักมื้อใด มันหักอันนี้แล้ว
เฮ้ย
บ่
เฮ็ดให้เฮ็ดชวนก็บ่ได้ครับ
เรามาทำ
บ่ได้ถามเขาบ่ว่าเงินหักแขนหักนี่เขาบ่จ่ายให้บ่
บ่เขาบ่ บ่จ่าย
โอ้ธรรมดาก็จ่ายให้แน่แหละเห็นว่านะแขนหักเลย
จะเป็นปีตัวเหี่ยวไหน
บ่แหละ เขาบ่ให้
อืม
ทางเขาบอก
เขาว่าเอ้ยเจ้าสมัครเฮ็ดงานเฮาก็ แล้วมันว่า
เขาบอกว่าเจ้าอยากเฮ็ดเองบ่ <laughs>
โดย
อืม
ก็เฮาก็สมัครแล้วบ่มีข้าวกินก็มันไปเอาก็
ไป
ไปแล้ว มันไปเอาอยู่รถมันเข้าอยู่บ้านเฮานี่
อืม เขาเอารถมารับเอาเลยบ่ตอนไปเฮ็ดเวียกนะ
โดย โดย
อืม ตนเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยแขนหักซ้ำไม่เท่านี่กะ นี่แหละหมู่บ้านนี่กะโอ้ธรรมดา แบบเขาเจ้าก็อยู่แบบอยู่ง่ายกินง่ายนะในหมู่บ้านนะ แจ้งบ่ เดี๋ยวข่อยสิเอาเสื้อให้เขาเจ้าก่อนพี่น้องเอ้ยเอาเสื้อให้เขาเจ้า คนละโตละโตเสื้อให้ผู้เฒ่าให้เขาเจ้าได้ใส่ยามหนาวนี่เนาะก่อนอื่นก็ต้องขอบใจเนาะแม่ตู่แพงเนาะแม่ตู่แพงกับพ่อตู่อ่าบุญทันเนาะหรือว่าพ่อเฒ่าบุญทันเนาะเจ้าของเสื้อที่ว่าลูกชายเพิ่นฝากมาให้เฮาซื้อเสื้อมาแจกจ่ายคนเนาะ Billy ก็บ่มีหยังให้เพิ่นพี่น้องสิเอาเสื้อตรงนั้นแม่ตู่แพงกับพ่อเฒ่าบุญทันนี่แหละให้ เลือกเสื้อแขนยาวได้ให้พุ่นละโตพุ่นละโตไปเดี๋ยวไปเลือกเสื้อก่อนพี่น้อง เด็กน้อยก็หลายหลายพี่น้อง เครื่องนี่ยันบ่พอคันให้นี่เด็กน้อยเข้ามาเด็กน้อยเข้าหูมานี่มันบ่พอแล้วผู้ใดผู้ใดได้บ่ได้ก็ยันแบบเสียใจกันนะทุกคน เดี๋ยว Billy จะเลือกให้พุ่นละโตละโตแล้วก็สิออกไปแล้วพี่น้อง เสื้อตัวนี้ให้พ่อเฒ่านี่ ฮะพ่อเฒ่า เอาไปนุ่งเด้อยามหนาว กันยามหนาว <laughs> เด็กน้อยนี่หลายคนพี่น้องเอ้ย เบิ่งมีอยู่บ่ มาพี่มามาเอาเครื่องมา
Keren.
มาไว้มาไว้
Pak ada
มาพี่ลูกมาพี่
Ada
เอานี่
Oke.
เสือกันหนาวเด้อไว้ <laughs> มาไว้ได้เสียออกไปเลยได้นี่
Ah.
ฮะ เอาไว้ให้น้องเด้อ
อันโล
นี่เอาผู้ใหญ่นี่เอาเอาเหียซ้ำถือเอาส่งนะ เออ
Yawan ham. Takon kaya, hai ham.
เบ็ดละบ่มุ้ยไผมาเอาบ่ <laughs> คือชี
Pada pan.
คือชีบ่มีไผมาเอาเลยแหละพี่น้องเอ้ย
Sap pada.
เบ็ดเลยแหละคือชีบ่มีไผกล้ามาเอาแล้ว <laughs> ฮะ ผู้น้อยๆนะบ่กล้ามาเอาซ้ำ เบิ่งนี่เครื่องนี่พี่น้องเอ้ย มีแต่ซ้ำเด็กน้อยกำลังไง
Ha.
สุดนี่นี่พอดีกับผู้ใดน้อคนนี้นี่
Ha ha ha.
พอดีกับผู้นั้นบ่ผู้น้อยๆนะพอดีบ่ ผู้อุ้มน้องนี่บ่พอดีนี่นี่ผู้ใส่สินนี่ <laughs> นี่แหละ ขอบใจก่อนนบดู
Oke.
เขาเฮียนปอยังอันนี้
ปสอง
ปสองว่ะเอาให้ลูกให้อันนี้
Pak.
<laughs> แขวว่องอย่าเบิ่งยิงแขวดู ยิงแขวดู แขวว่องเอ้ย <laughs> เอาอันนี้เสือเด้อนบก่อน นบขอบใจดู เออ <laughs> เอาลูกอ่ะ เบิดแล้วพี่น้องเอ้ย
กดเลย
เอาส่งตกลง
เนี่ย
ผู้ชายสองคน เบิดละบ่ส่งเสือนี่ผู้ชายสองคนเลยพี่น้อง มีแต่ของอันนี้ เด้พี่น้องเอ้ย เอาหมอเอาน้องนี่เอา นกขอบใจก่อน
ใจ
นกขอบใจดู
ใจ
เออ <laughs> หนาวเลย
เปิดเถอะมีไปถูกกันเนาะ
ส่วนหลายก็อยากให้อยู่พี่น้องแต่คือนั่นนี่แหละบางคนก็กล้ามาเอาบางคนก็บ่กล้ามาเอา เออนั่งยังบ่ทันได้เด้อนั่งคนหนึงนะ
Của sáu này, <laughs> của ai à?
ผู้อายนะ ผู้นี้นี่พอพอดีบ่ผู้ผู้ยืนอยู่นี่ ผู้นี้ลองพื้นมึงดู
Ừ, ได้อยู่
ผู้นี้ได้ ผู้ยืนเอาน่องไงได้
บ่ได้หรอก
บ่พอดีบ่
ก่อนไม่เบิดเนี่ย ก่อนไม่เต้าเนี่ย
ฮะ ผู้นี้เนาะอันนี้ เอานี่ ย่านบ่ <laughs> อันนี้มาพี่มามาเอาหน่อยพี่มา
ใจอ่ะ
ไอ้ก๊อฟมาเลือกให้เราดูนี่ตัวนี้ เลือกดูเอาเอาซ้ำของเรานี่ เบอร์เบิ่งในถุงตัวไหนครับ ถุงตัวไหนนั่นอยู่ตัวพอดีย้อนย้อนไปโหลดย้อนข้างนะ
นี่บ่
ฮะ บ่พอดีเบิ่ง
ใหญ่นะ
สิบ่มีซ้ำพอดีแล้ว เอาในซบไปเลยพี่น้องเลย แกะมันตัวนี้คือสิใหญ่โพดขอยัน ขอยันใหญ่โพด
ได้แล้วเป็นไง
ฮะ แกะเบิ่ง อืม แต่เบิ่ง พอดีบ่ เอาให้แล้วโลด ให้แล้วโลด เออ อ่ะเก็บไว้มัน อ่ะพี่น้องเอ้ยถือว่าเดี๋ยว Billy ก็สิได้พับเสื้อพับหยังซุมนี้ไว้ก่อนเนาะก็สิออกไปบ้านนอกก่อนเพราะว่า คันเฮาแจกแหละ <laughs> จะน้อยแบบว่าในบ้านมาแล้วยันบอกว่าเฮานี่มาแล้วบ่ผ่านเพิ่นน่ะนะอันนี้ เฮาอยากให้ด้วยน้ำจิตน้ำใจซื่อนะพี่น้องเอ้ยที่จริงอ่ะคันเฮาสิแจกเครื่องในจำนวนคนหลายๆนี่เฮาต้องไปแจ้งบ้านไว้ก่อนแต่เฮาก็ให้ส่วนบุคคลซื่อนะพี่น้องก็เลยบ่ได้แจกเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อถือว่าได้แจกเสื้อให้พ่อเฒ่านี่แล้วก็ พ่อเฒ่าแคนกุดแล้วก็แม่เฒ่าแคนฮักแล้วก็เด็กน้อยตัวนี้เนาะ
นี่ลานเฮานี่
ก็ผู้ใดผู้บ่ได้แน่พี่น้องเอ้ย
เออ
สิเป็นอะไรก็ติดตามถ้าเบิ่งคลิปนำกันเด้อพี่น้อง
อันย้อนก่อนยาอันอันท้า
เฮียงก็ไม่เฒ่าไผก็
ว่านี่ลานเฮา
เออ ผู้นี้ยังบ่ได้ผู้นี้ก็มาใหม่อีกเลย บ่พอและเครื่องนี่ <laughs> ยันบ่พอกันและเด็กน้อยหลายพี่น้องเอ้ย เบิ่งนี่เรือสองสามโตนี่ เรือสองโตนี่ซ้ำ ของเด็กน้อยเรือสองโตนี่ เอาเอาให้อีกสักตัวนี้เอา
มาดาลีอ้าว
<laughs> ผู้นี้ก็ยืนอยู่นี่ ฮะ
อำมาไหนก็อันไหนเยอะ
เออ ผู้นี้ได้แล้วบ่มาเอามามามาพี่มาได้แล้วบ่ผู้นี้ได้แล้ว
ไปแล้ว
ได้แล้วบ่เออได้แล้วกับพ่อซะ ขอมกขอบใจหลายๆกลับก่อนได้บัดนี้ได้ ยันบ่พอกันพี่น้องเนาะผู้นายผู้เฒ่าผู้แก่หลายคนมาบ่พอกันแจกก็เจ้าสิหายแบบชุดก่อนนี่ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อสบายดีฝากกดไลค์กดแชร์ให้แน่